สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ RWReview วันนี้เราจะมารีวิวรถยนต์ที่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็คือ Isuzu MPV รุ่นปี 2025 นั่นเอง เราจะลองจินตนาการดูว่า Isuzu จะนำเสนออะไรให้กับตลาดนี้ได้บ้าง โดยอาศัยชื่อเสียงในด้านความทนทานการใช้งานจริง และความสามารถด้านวิศวกรรมมาสำรวจศักยภาพกัน Isuzu มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และเป็นที่เคารพนับถือในโลกยานยนต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นยานยนต์ที่สร้างงอขึ้นมาเพื่อการใช้งานหนักและความน่าเชื่อถือ SUV และรถกระบะของ Isuzu ขึ้นชื่อในเรื่องความแข็งแกร่ง และความน่าเชื่อถือลองจินตนาการดูว่า Isuzu จะนำปรัชญาทางวิศวกรรมเดียวกันนี้มาใช้กับ MPV สำหรับครอบครัวได้อย่างไรพวกเขาอาจให้ความสำคัญกับค่านิยมหลักใด และจุดแข็งเฉพาะตัวใดบ้าง ที่พวกเขาจะนำมาสู่ตลาดที่เน้นความสะดวกสบายและความอเนกประสงค์ของผู้โดยสาร บทวิจารณ์นี้เป็นเพียงการคาดเดา โดยอิงจากเอกลักษณ์แบรนด์ที่มีอยู่ของ Isuzu และโอกาสทางการตลาดที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาค เช่นปากีสถานที่ MPV ได้รับความนิยม เราจะสำรวจแนวทางการออกแบบที่เป็นไปได้การกำหนดค่าภายในการพิจารณาความทนทาน และประสบการณ์การขับขี่ที่เราอาจคาดหวังจาก MPV ที่ออกแบบโดย Isuzu มาเจาะลึกถึงความเป็นไปได้กัน หาก Isuzu ออกแบบ MPV สำหรับปี 2025 เราอาจคาดหวังการออกแบบที่เน้นที่การใช้งานจริง และคุณภาพ การประกอบที่แข็งแกร่ง โดยอาจผสมผสานกับภาษาการออกแบบ SUV ที่มีอยู่เดิมอย่างละเอียดอ่อน นอกจากนี้อากาศพลศาสตร์ และการออกแบบที่ทันสมัยก็อาจเป็นปัจจัยที่ดึงดูดผู้ซื้อที่เป็นครอบครัวรูปร่าง โดยรวมอาจเป็นรูปทรง MPV แบบดั้งเดิม ซึ่งเพิ่มปริมาตรภายในให้สูงสุดสำหรับผู้โดยสารและสัมภาระหลังคาที่สูง และหน้าต่างบานใหญ่ที่ค่อนข้างเหมาะสมน่าจะเป็นคุณสมบัติหลักสำหรับการมองเห็นและความกว้างขวางภายในแผงหน้าปัดด้านหน้าอาจรวมกา และออกแบบกระจังหน้าที่โดดเด่น ซึ่งอาจได้รับแรงบันดาลใจจาก Isuzu D-Max หรือ MU-X ซึ่งอาจมาพร้อมกับตราสัญลักษณ์ Isuzu ที่โดดเด่น คาดว่าจะมีไฟหน้าแบบใช้งานได้จริง อาจเป็นเลดหรือฮาโลเจนขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และกันชนหน้าแบบแข็งแรงที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันด้านข้างอาจเน้นความสะดวก ในการเข้าถึงด้วยประตูบานใหญ่ และความสูงในการเหยียบที่ค่อนข้างต่ำประตูหลังแบบเลื่อน ซึ่งเป็นคุณลักษณะทั่วไปของรถ MPV อาจช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย โดยเฉพาะในที่จอดรถแคบคาดว่าจะมีแผ่นหุ้มตัวถังที่ทนทานตลอดส่วนล่างเพื่อป้องกันความเสียหาย เล็กน้อยขนาดล้ออาจมีตั้งแต่ 15-17 นิ้ว โดยมีล้อเหล็กหรืออัลลอยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยรายละเอียดต่างๆ เช่น ขอบกระจกราวหลังคา เพื่อเพิ่มความสามารถในการบรรทุกสัมภาระ และกระจกมองข้างหน้าจะใช้งานได้จริงและทนทาน คาดว่าจะมีกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ในตัวในรุ่นย่อยส่วนใหญ่ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่คาดเดาไว้อาจมีการเปลี่ยนแปลงในสไตล์ภายนอกเช่น กระจังหน้า